สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ คนละครึ่งกันนะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ มาเริ่มทำกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นให้เข้าที่เว็บคนละครึ่ง .com ก่อนนะครับ เสร็จแล้วจะเจอหน้าต่าง ของเว็บไซต์ นะครับ ให้ คลิกเข้าไปในส่วนของ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ครับ คลิก ลงทะเบียนสำหรับประชาชน กดลง ทะเบียนรับสิทธิ์เลยนะครับ ก็จะเข้าสู่ หน้าต่างหลักเกณฑ์ขั้นตอน ต่างๆนะครับ ก็เลื่อนอ่านไปเรื่อยๆนะครับ จะมีขั้นตอนการ ลงทะเบียนและอธิบาย สำหรับโครงการนี้นะครับ ให้ทำการกดข้าพเจ้าได้อ่าน และตกลงยินยอม ตามรายละเอียดข้อตกลงและความยินยอม ข้างต้นนะครับ ให้ติ๊กถูกแล้วกดยืนยันครับ พอกดยืนยันเสร็จนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าต่างลงทะเบียนโครงการนะครับคำนำหน้านะครับ ก็ใส่ คำนำหน้า ชื่อนะครับ ก็ให้ใช้ชื่อภาษาไทย นามสกุลภาษาไทย ที่ ตรงกับรหัสที่ตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็ไปที่ชื่อครับ ก็พิมพ์ครับ แล้วมาที่ นามสกุลครับ รหัสบัตรประจำตัวประชาชนครับ 13 หลัก ในส่วนนี้นะครับ จะเป็น เลขหลังบัตรนะครับ ก็จะขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษนะครับ ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือ 10 หลักนะครับ แล้วก็เลือกปีที่เกิดนะครับ เดือน วันที่เกิด ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เสร็จแล้วให้ทำการกดลงทะเบียนนะครับ ก็จะได้รับ SMS ยืนยันการลงทะเบียนนะครับ ก็คือ OTP ก็ให้กรอก OTP เข้าไปนะครับ แล้วก็จะสามารถลงทะเบียนเสร็จสิ้นนะครับ ก็กดลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะสิ้นสุดการลงทะเบียนนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารต่างๆ จากทางช่องเราด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ